สวัสดีครับวันนี้เราออกท้อง ไร่ท้องนานะครับเพื่อจะมาเก็บผักบุ้งนะครับ เพื่อจะมาเก็บผักบุ้งไปทำผักบุ้งโอ่งนะครับ นี่ครับผักบุ้งเต็มเลยครับผักบุ้งนาครับ ผักบุ้งนาเต็มเลย นี่ครับหลังจากที่เราไปเก็บผักบุ้งนามาแล้วนะครับ เราจะมาแยกเป็นอันนี้สองส่วนนะครับ เราจะมาทำผักบุ้งในถังนะครับทำให้ยอดขาวๆอ่อนน่ากินนะครับ อันนี้สูตรนี้เราจะใส่ปุ๋ย ยูเรียนะครับ อันนี้เราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ เร่งใบนะครับเร่งใบ ใช้3สูตรนะครับ แล้วเราไปลงถังนะครับ ลงถัง แต่อันนี้ เราจะใช้สูตรธรรมดานะครับสูตรใช้น้ำเปล่าธรรมดาครับ แล้วก็จะลงถังนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้าดำคลุมไว้อย่างนี้ครับไม่ให้แสงเข้านะครับ ครับผ้าดำคลุมไว้อย่างนี้เลย วันนี้เราจะมาเปิดดูนะ ตอนแรกก็จะทำผักบุ้งโอ่งไม่มีโอ่งเราก็ทำในถังนะครับ วันนี้เป็นวันที่2นะครับเรามาเปิดดูกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่ครับเริ่มยอดสวยแล้วครับ นี่ครับ ยอดอ่อนสวยน่ากินเลยครับวันนี้แค่วันที่2นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาดูสัก แป่งนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ ยอดสวยน่ากินมากครับ นี่แค่2 วันนะครับนี่ครับ ครับยอดสวยมาก อันนี้ก็เก็บกินได้แล้วครับเนี่ย ยอดสวยมากครับ อันนี้เราใส่ปุ๋ยยูเรียไปแล้วครับ แปลงนี้นะครับ ถังนี้ใส่น้ำธรรมดาแล้วครับนี่ครับ ยอดสวยมากนะครับเนี่ยโอ้แสดงว่า เอาไปทำกินได้นะครับนะครับเอาไปผัดไปกินกับส้มตำน่ากินมากครับสังเกตเลยครับยอดเขาจะ ขาวอวบขึ้นนะครับจากเราเก็บมาต้นแรกนะครับ จะไม่น่ากินนะครับนะครับลองไปทำดูนะครับ เราไม่มีโอ่งซ้ำนะครับใส่ในถังดำได้ครับเนี่ยถังดำเก็บไว้ในร่มแล้วก็ผ้าดำคลุมนะครับนะครับ ยอดออกมาจะสวยนะใส่ปุ๋ยก็ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ต่างกันเลยนะครับนะครับ สองอันนี้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ต่างกันเลยครับอันนี้น้ำธรรมดานะครับ สามารถเก็บไปกินได้แล้วครับนะครับเราจะกินให้ดูนะครับ สวยมากครับ สวยสวยสวย ลองไปทำดูนะครับนะครับทำง่ายๆครับผักบุ้งตามไร่ตามนานะครับมาเพิ่มคุณค่าได้นะครับนะครับ จะยอดอ่อนนะครับเนี่ยยอดอ่อนขาวน่ากินมากครับสำหรับตำก็อร่อยด้วยไปผัดก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วครับ สำหรับคลิปหน้าตามดูนะครับ ผักบุ้งงอกนะครับเรากำลังทำผักบุ้งงอกนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ